สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหนูแตนอีกแล้วนะคะ ในช่องหนูแตนฟอร์ดรีวิว อากาศยามเย็นวันนี้นะคะ หนูแตนจะพามาชมเจ้าตัว Ranger Raptor พี่ยักษ์ใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของหนูแตน เดี๋ยวหนูแตนจะพาไปชมนะคะว่าวันนี้แตนแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง แต่งเต็มเต็มคันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่จะไปดูหนูแตนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูแตนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่าตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะคะ เป็นสีเทาและสีน้ำเงินนะคะ สองสีนี้ของเราจะเพิ่มเงินเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะว่าหนูแตนแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง ก่อนอื่นนะคะ กระจังหน้านะคะยังคงความเป็น Raptor อยู่นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือเป็น กระจังหน้าขนาดใหญ่ Ford Ford นะคะ ถัดมานะคะตัวนี้ไฟของตัว Raptor นะคะจะเป็นไฟแบบใหม่ Bi แอล อี ดี มาพร้อม Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟส่องสว่างกลางวัน เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ของเรานะคะ ถัดมานี่เลยตัวนี้นะคะ กันชน Hamer พี่เหล็กของเรานะคะ ยักษ์ใหญ่ของเราต้องใส่ Hamer เท่านั้นนะคะ เป็นเหล็กแข็งแรงทนทานนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวไฟ ตัดหมอกแล้วก็ไฟ หรี่ของเรานะคะแตนก็ย้ายมาอยู่ ในตัวเจ้ากันชนของเรานะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้กันชนเหล็กนะคะ จะมาพร้อมกับห่วงลากจุลากจูงนะคะ สีแดง เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนี่เลยตัวนี้นะคะ Raptor ของเรามาพร้อมกับแข้งกันกระแทกที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เป็นเหล็กแข็งแรงมากๆ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงที่อยู่ด้านล่างนะคะ เขาสามารถลากได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงคะ นี่สุดยอดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างค่ะลูกค้าตัวนี้ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ เขาก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Raptor เช่นกัน เขาจะเป็นโป่งตัวรถเขาเป็นโป่งขนาดใหญ่มาพร้อมกับคิ้วล้อเอ่อที่เป็นแบบเรียบนะคะ หรูหราพร้อมลุยเลยทีเดียว เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวนี้เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้ สองแปดห้า ทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นยางออฟโรด แข็งแรงมากๆ พร้อมลุยเลยนะคะ ในส่วนของตัว บันไดข้างนี่เลยค่ะลูกค้า ตัวนี้จากของเดิมนะคะ ที่เป็น บันไดข้างของตัว Raptor แตนก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าอีกเช่นเดียวกัน เป็นของ Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งแรงที่สุดเลย เขาจะควบคู่ไปกับ ตัวกันชนด้านหน้าของเรานะคะ ซึ่งเป็น Hamer เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้าน หลังเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น roll bar roll bar นะคะแตนใส่ของ Hagen ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้นะคะ เป็นของ Hagen ที่มีความแข็งแรงทนทานไม่แพ้ Hamer เลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสังเกตได้ว่า ด้านหลังของตัว roll bar นะคะ จะมาพร้อมกับไฟนะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้เวลาเราถอยเราก็จะ มีไฟส่องได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ นี่เลย ในส่วนของตัวครอบ ขอบกระบะท้ายนะคะ กระบะรถของเราอ่ะ จริงๆตัว Raptor ของเราอ่ะจะไม่มีขอบนะคะ ตัวนี้หนูแตนใส่ให้กับลูกค้า แถมฟรีนะคะ ตัวนี้ เวลาเราใช้งานมันจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ ตัวนี้อีกเช่นเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายของ Raptor ของเราก็จะเป็นแบบผ่อนแรง มีขนาดเบานะคะ ตัวนี้ก็ยังคงความเป็นเหมือนเดิมอยู่ โลโก้ Ford นะคะ ด้านท้ายของเราจะเป็นเป็นขนาดใหญ่มาพร้อมกับกล้องหลังที่ทำงานควบคู่กับตัวเซ็นเซอร์นะคะ และหน้าจอ แปด นิ้วของเราที่อยู่ด้านหน้ารถนะคะ ในส่วนของตัว กันชนท้ายจากเดิมนะคะแตนก็เปลี่ยนให้กับลูกค้าอีกเช่นเดียวกัน หล่อดุดันต้อง Hamer นะคะ ตัวนี้เป็น Hamer ชุดพิเศษนะคะ เซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานเหมือนเดิมนะคะแตนก็ย้ายจากเดิมมาอยู่ตรง เหล็กกันชนของเรานะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมเลย เขาก็ยังมาพร้อมกับห่วงลากจูงเช่นเดียวกันนะคะ สีแดง หล่อๆแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัวเจ้าพี่ยักษ์ของเรา Ranger Raptor ของเรานะคะ ตัวนี้แตนแต่งให้กับลูกค้าเนี่ยฟรีเลยนะคะมาซื้อรถกับหนูแตนนะชุดแต่งรอบกันรอบคัน Hamer รอบคันอย่างนี้ ซื้อกับหนูแตนคนเดียวเท่านั้นนะคะ ยังไง ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม แตนได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะมาหาหนูแตนก็มาหาได้ที่ Ford มหานครสาขารังสิตนั่นเองนะคะ หนูแตนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้หนูแตนด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวหนูแตนจะพามารีวิว รุ่นรถเรื่อยๆ แล้วก็แต่งแบบไหนตามที่ลูกค้าต้องการกันนะคะ วันนี้หนูแตนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ